เราจะมาบอกว่าตอนนี้
ข้าพระองค์เกรงว่า
โทรศัพท์มือถือมือสองสมาร์ทโฟนของเรา
นรกกับเปรต จักไม่มีพื้นที่
ยี่ห้อโวนะคะ บอกยี่ห้อเต็มๆไม่ได้
เพียงพอสำหรับการลงโทษคนชั่วเจ้าค่ะ
ก็จะมี Y53 1,200 บาท
เพราะในเวลานี้โลกมนุษย์ร้อนราวแต่ตกนรก
Y53 จะมี 2 ตัวคือสีดำกับสีทองเด้อ
ผู้คนล้มตายกันมากมายเจ้าค่ะ
พิกัดนัดรับตลาดหล่มสักนะคะ 0830442787 แล้วตามมาด้วยโว Y67 นะคะ
เอา นี่รู้ไหมว่าตอนนี้
1,200 เหมือนกันค่ะขายถูกๆไปเลย
มีคนที่ตาย สระหัง
แล้วก็โว
นับร้อยนับพันลง
Y55L นะคะ
ท่านจะต้องเหนื่อยอย่างแน่นอนเจ้าค่ะ
1,300 ไป 1,300
การลงโทษพวก
จาก 1,500 นะ ลดราคานะ
ยาก
แล้วก็โว Y91C
คนชั่วคือไม่กลัวบาปกรรม
1,800 พอ
นั่นเป็นหน้าที่ของเรา
โว F5 1,500 พอตัวนี้แรม 4 นะ
แล้วนี่ยมนาอยู่ไหน อ้าวคงพายมทูตน้องใหม่
โว
ไปศึกษาดูงานทัวร์ตามนรกขุมต่างๆ
Y91C 1,800 เหมือนกันมีอยู่ 3 ตัว สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ โวนะคะ เอาไวๆเลยเนาะ แล้วก็โว Y91i ก็ 2,000 ไปจบ โว Y91i จะมีอยู่ 3 เครื่องก็คือสีแดง
หรือนรกแห่งการเกิด
สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ โวนะคะ ยังเป็นพวกโวอยู่นะโว
นรกพวกนี้ ถูกลงทัณฑ์
Y11 Y11 ตัวนี้ 2,200 พอ
แล้วก็ถูกคืนกลับขึ้นมาใหม่ ถูกลงโทษไปจบสิ้น
แล้วก็
ข้าเข้าใจถูก
Y12A
มนุษย์ที่ฆ่ามนุษย์ด้วยกัน
ก็ 2,400 พอ
ฆ่าสัตว์ หรือแม้แต่ฆ่าตัวตายจะต้องมาชดใช้กรรมอยู่ในสัตว์ชีวนรกแห่ง
Y12S ก็ 2,600 พอนะคะ
ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้
Y12S ก็ 2,600 พอ แล้วก็สุดท้ายโวตัวสุดท้ายก็คือ S1 Pro ก็ 3,900 ลดเหลือ 3,500 พอนะคะ อันตัวนี้แรม 8 นะโวหมดไปแล้ว
เจ้าเล่าสู่ฟัง นรกได้
โวหมดไปแล้ว เดี๋ยวมาต่ออีกคลิปนึงนะคะ เดี๋ยวจะไปคลิปโป้บ้าง โวไปแล้วโป้พิกัดนัดรับ 0830442787 เครดิต Rachthaya 0822727782 นะคะ
ถ้าตอนมีชีวิตอยู่เกรงกลัวต่อบาปมนุษย์ ท่านก็ต้องดำเนินจิตใจที่ทุกข์ทรมานต่อ
ยังไงใครอยู่เพชรบูรณ์หล่มสักมาอุดหนุนโทรศัพท์มือถือมือสองเราบ้างนะคะตอบช้าโทรเลย 0830442787 นะคะ
ผมว่ามันไม่เชื่อในกฎ เชื่อว่าการ ทั้งชั่วได้ชั่วไง
เครดิต Rachthaya นะคะ